หมดแล้วอย่าว่า
สวัสดีครับ
เอฟ ซีสาวหน่อยเป็นแฟนโอนเงินมาเลยเด้นี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนครับผม
โอนมาเงินจะสดเข้าบัญชีเรียบร้อยอ่ามา อ้าว
ครับอาลีลำเพลิน Official ครับ
ออกอีกแล้วครับโอ้ช่วยมากครบแข่งว่ะ
ฝากช่องในเด้อครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อครับมาเบิ่งแล้วก็ได้เพื่อเป็น
ไปรถป๋าป๋าไปรถมาสิเอาขนใส่ให้
กำลังใจให้ผมครับ
เออ เดี๋ยวอะไรของคอใช่ไหม
มื้อนี้มาทำการแสดงอยู่อำเภอบ้านทุ่งชัยครับตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
โอ้ กระติก เอาครูไปเอาถังอาบน้ำอีก
รู้สึกว่า
บ่แม่น
สิเคยมาทำการแสดงที่หนึ่งแล้วครับผมจำบ่ผิดก็ประมาณ
บ่แม่นเครื่องทำน้ำอุ่น เอาเครื่องทำน้ำเย็นครูไปเครื่องทำน้ำเย็นอ่าเครื่องทำน้ำเย็น
เดือน ว่าเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาเนี่ยครับ ปีที่แล้วครับ
ฝักบัวใช้ฝักบัว
น่าจะเคย
หัวหน้านั่น
น่าจะประมาณเดือนนั้นแหละเคยมาทำการแสดงที่หนึ่งแล้วครับบ้าน
ไหนไหนฝักบัวไหนฝักบัวเมื่อกี้ หัวหน้านั่นนี่ครูไป
นะครับ บ้านทุ่งชัยครับ
นี่ฝักบัว นี่เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นได้ฝักบัวด้วยนะครับโอ้สุดยอดเลยไปนะ
พาพี่น้องมาเบิ่ง หน้าเวทีครับ คอนวอยกำลังตั้งของ
โอ้ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยอ่ะ ได้กระติก
ครับเขาเจ้ามาจองสาดไว้
เอามาของเขานะ มาเลยหลายมาเลยไปพอ คุณมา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 
โอ้หอนมาติดกัน
มีน้องไปหมดแล้วทุกขนาดเลย อะไรเลย มีเสียไปเพื่อทำอ่ะ โอ้พระสังวาเอฟซีสังวา เดี๋ยวคุยเรื่องนี้หน่อยจ้า นี่เดี๋ยวจะกลับเลย พารอบมันจะมาอยู่พี่น้องมาแล้วควรรวบเสียงอะไรเพื่อ ไม่บ่ พารอบมา
ครับพี่น้อง
อ้าวขอบคุณมากเอาเอามาดูมาดู
วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่น้อง
อ่านี่คือไป
ออกมาออกซิงเกิลใหม่มากอะคู่กับจินตลาครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่กล่องไว้ก่อนเดี๋ยวจะมอบของอ่า
อย่าลืมกด เชียร์อย่าลืมกด
ทีละรถทีละรถ เอฟ ซี ดีใจมาก
แชร์เด้อครับ
ความดีใจของ เอฟ ซี นะครับได้เยอะมากวันนี้ ถ้าสาวน้อยหมอหมดนี้ผมให้สามหมื่นสอง
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยกไปเลย
ตอนนี้น้องบ่ทันได้มาหรอกครับ
ทัวร์ ที่ เอาเชิญชวน เอฟ ซีมาเผื่อขึ้นรถหน่อย
ประมาณหกโมงช่วงหกโมงอะครับ
บาทละร้อยยี่สิบบาท
น้องจังสิมา
ร้อยยี่สิบบาทโอ้โห
นี่น่าจะเป็นงาน
มาเบิ้งนี่มาเบิ้งนี่สาวน้อยเพชรแพงก็แม่แก้วมาเบิ้งนี่ ซื้อพันกว่าบาท
งานวัดบ่ครับ มีสอยดาวพร้อม มางวดมางวดที่แล้วเนาะคนจัดเขาเจ้ามา
เรื่องสายไฟก็
พามาลง
ใจอ่อน
นี่น่าจะเป็นวัดครับ
โอ้
มีสอยดาวพร้อม
คนพร้อมครับ เข้ามาอีกแล้วยี่สิบใบนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเอาสาวหน่อยเพิ่มแพงไผ่ที่เหมานะครับขายทุกที่มันอีกสามหมื่นบอกผู้สาวอีกเจ็ดคน แต่ผู้สาวนี่เลี้ยงยากแห้งไงมันอยากกินหยังต้องเลี้ยงให้มันกินไหน <laughs> มันอยากได้รถไปซื้อรถให้มันไหนพวกนี้
เดี๋ยวพาพี่น้องออกไปเบื้องหน้างานครับ
มึนมันมึน มึนครับซับหัวหน้ามัน หัวหน้าพามึนลูกน้องแล้วมีแต่คนมึนมึน อ่าสาวน้อยมาอีกออนไลน์มาอีกแล้วยี่สิบใบอ่าออนไลน์มาอีกแล้วยี่สิบเมื่อกี้ออนไลน์มาหนึ่งหนึ่งร้อยกว่าใบ
บัตรละสิบบาท ตักไข่
อ่างวดแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใบเอารถสิบล้อมาขนไม่หมดนะครับของรางวัลเนี่ย ขนมหนึ่งกล่องใหญ่ยะเจ้า ขนมหนึ่งกล่องใหญ่แล้วก็ มี เครื่องทำน้ำเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็แถมด้วย <laughs> ฝักบัว แถมเครื่องทำน้ำอุ่นนะฝักบัวด้วยนะครับอ่า โอ้ อ้าวออนไลน์ออนไลน์มาแล้วมาแล้วสาวสวยคนนี้นะครับสาวสวยคนนี้ใครซื้อบัตรสามพันสองร้อยใบเอาไปก่อนเพื่อนเลย
นี่ครับหน้างาน
แล้วแกมาเบิ้งขนมนี่เออเออ อ้าวมาอีกครับ เอฟ ซี เอฟ ซี สาวน้อยคนสวยคนสวยมาเนี่ยคนสวยมา อ่าดูคนสวยดูคนสวยเอาคุณครูปีใหม่เร็วเอาใหม่คุณครูปีใหม่โทษเอาเงินหน่อยลูกเร็วเออเดี๋ยวลูกสาวลูกสาว
อืม
ลูกสาวไข่ลูกสาวไข่อ้าวสัมภาษณ์เลยคุณครูปีใหม่ อ่าคุณครูปีใหม่สวัสดีค่ะมา
อ๋อ นี่ครับนี่ครับ
เอฟ ซี มาชมเยอะๆนะครับตอนนี้กำลังไลฟ์สด
ปลาช่อนรสดีข้าวจี่รสเด็ด
ขายของออนไลน์มีมองเดียวในประเทศไทยเลยนี่
ถิ่นผ้าไหมงาม
ขายเชิญที่ออนไลน์นะครับออนไลน์โอ้
ลือนามวัฒนธรรม
รอบแรกเลยล่ะ
คำขวัญ
ตัวป้ายตกหลุมแล้วมาเนี่ยโอ้ยนี่ตัวเนี่ยบาทนี่ตัวนี้ อ่ะพี่น้องมาพี่น้องมาเร็วใครพอจะได้ซื้อมาเร็วซื้อเข้ามาบัตรสิบบาทสิบบาทเร็ว สาวหน่อยเป็นแพงมาผู้สาวสาวหางเครื่องมาเลยนะสาวหางเครื่องเป็นผู้ชายกันเลยอ้าวได้เออได้เท่าไหร่ครูปีใหม่ได้เท่าไหร่ละ โอ้ยคุณครูปีใหม่คนเดียวได้ห้าสิบใบเลยเห็นบ่หัวเงินแล้วนายกเอ้ยไปใส่แล้วบ่เนี่ยเออคุณครูปีใหม่คุณครูปีใหม่ขอคนใหม่สักร้อยใบได้ไหมเอา อ่าร้อยเดียวร้อยเดียวครูปีใหม่นะครับวันนี้ครูปีใหม่ ครูปลายเมื่อกี้คุณครูปลายได้ร้อยยี่สิบห้าครูปีใหม่ต้องได้สามร้อย
โอ้เป้าตุ้ยครับ
เออเทิร์นกันได้ไหม เอออ้าวคนสวยนะ เออ อ่าปัจจาปาโชคุณครูปีใหม่ตอนนี้กำลังคนสวยกำลังขายสดๆนะครับ ทางออนไลน์สิบบาทสิบบาทแล้ว
นะ
พอพอครูปีใหม่เนี่ย
อยากจกอยู่
จะได้ตายแท้แท้
บาทละสิบบาท อืม
ตายแท้ตายแท้เมียตายแท้ ก็ป้ายเครียดระบาด เนาะจะเป็นเว้ย
ครับอันนี้ซอยดาวครับตัดไทยครับ
เอา เอาเรียกเข้ามาครับเรียกเข้ามานะครับ ถ้าไม่สวยไม่ให้ขายที่นี่นะครับ ที่นี่กองการศึกษาจัดให้หนักๆเต็มๆ มีทั้งหมดสาวสวยอยู่ทั้งหมดสิบกว่านางนะครับ <laughs> ในกองเดียวกันมีผมเป็นผู้ชายผู้เดียว นอกนั้นมีแต่ผู้หญิงหมด
ครับนี่แหละครับหน้างานพี่น้อง ครับ
เจ็ดสิบใบแล้วเออยังไม่ถึงยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอน้องครูไปน้องไม่พอใช่ไหม
จังใดก็อย่าลืมกด ติดตามน้อง
ยังไม่พอค่ะเอาคุณครูปีใหม่พอหรือยัง
กดไอ้กด ไลค์กดแชร์กดแชร์น้องเนี่ยเด้อครับวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
เป้าหมายสามร้อยใบคุณครูปีใหม่สามร้อยใบ
เอ่อ น้อง อุ๋งอิงครับ ร้อง featuring กับจินตลาภูลาภครับ
เอาประนมมือขึ้น
ครับถ่าย เอ็ม วี เรียบร้อยครับ ใส่เสียงถ่าย เอ็ม วี เรียบร้อยครับ
เอ
แต่ว่าจะออกมาจะออกผลงานมาวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
อ เอาอมอมยิ้มอมยิ้มเทียมแล้วป๋าโจแล้วสิบ่เครียดบ่
ชื่อเพลงว่า บ่สม
อมป๋าโจกับอมยิ้มแม่ไหม
บ่สมน้องฮักนี่แหละ <laughs> ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ
เอาไว้เท่าไหร่แล้ว
ถ้าจำผมจำผิดก็ขออภัยหลายๆครับ
ยังห้าสิบแล้วเนาะออกไปแล้ว อาเจ็ดกาต้มน้ำร้อนนะครับ
ครับผมครับ พี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ
เอายัง ยังไม่พอนะครับเป้าหมายสามร้อย
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้ อคลิปหน้าก็ประมาณมื้อแลงนะครับเดี๋ยว
เป้าหมายสามร้อย
น้องมาเดี๋ยวก็สิ ถ่ายคลิป
ผู้ใดใส่อาเจ็ด
น้องให้เบิ่งอีกครับผม ครับสวัสดีครับ